อืม
อืม อร่อยนะโอ้ย
อร่อยอร่อยอร่อยเพราะว่า
เพราะว่าเรียวตาดำ
ได้
อยากกินส้มตำไหม
ได้เลย
เอาเผ็ดแค่ไหนครับ
ปกติปลิกหนึ่งนะ
เอาส้มตำปลาร้าส้มตำปลาร้ากินไปไหม
ปลา
ปลาร้า
ไม่ไม่ค่อยชอบเดกินได้ จะกินได้
เอาเอาเอาส้มตำไทยดีกว่าไหม
ส้มตำไทยได้ไหมครับ
ถ้าตำตำไม่หวานนะครับ ไม่ใส่น้ำตาล no sugar
โอเคครับกลับบ้านดีกว่า
สุขภาพ กินส้มเม็ดไหวไหมครับ
โอ้โห
อาจจะกินคนเดียวหรือเปล่า อยู่ตามส้มตำเป็นไหม
โอ้ไม่เคยทำทำได้ไหมครับ
ทำอย่างนี้เรียวตาปั๊ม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 สุดยอดครับเรียวตา
แล้วก็ชอบ โอเค
มะละกอมะละกอ ใส่เลย
ทำยังไงถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วของญี่ปุ่นทำส้มตำครับ
เรียวตาผู้หญิงเสียใจนะอยู่ไม่ได้ตามส้มตำไทยเก่าอันนี้ทำไทยครับ
ว้าว
มัน
อืมอืมอืม
มันมันมันช่วยให้หน่อยได้ไหมครับ
น้ำน้ำได้เลยมีน้ำจริงเยอะมาก
อู้ ถ้าอาหารญี่ปุ่นปกติเค็มใช่ไหม salty โอ้ก็ก็
ใช่แค่เข้มกว่าอาหารไทย
แต่ว่าอาหารสเปนเค็มกว่าการแรกไอมาเมืองไทยไอชอบกินอะไรนะคะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็ม
salty fish มันเพราะว่ามันมันเค็มมาก
อ๋อ
มันไอคิดถึงอาหารเค็มๆ
อ๋อ.